การตื่นรู้ ความหมายและความสำคัญของการตระหนักรู้ในตัวตนและชีวิต การตื่นรู้ เป็นแนวคิดที่มีรากฐานอยู่ในหลายวัฒนธรรมและศาสนา โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนา ซึ่งกล่าวถึงการปลดปล่อยจิตใจจากความทุกข์และความหลงผิด การตื่นรู้ไม่ได้เป็นเพียงกระบวนการของการมีสติ แต่ยังเป็นการเข้าถึงความเข้าใจในความจริงของชีวิต มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ตามความเป็นจริงปราศจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวตน ความคิด อารมณ์หรือสภาพแวดล้อม การตื่นรู้นั้นสามารถนำไปสู่ความสงบสุขภายในจิตใจ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น การตื่นรู้คืออะไร การตื่นรู้คือสภาวะที่จิตใจได้รับการปลดปล่อยจากข้อจำกัด และความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวตนและโลกภายนอก มันเป็นการเข้าถึงความรู้แจ้งที่ลึกซึ้งทำให้สามารถมองเห็นความจริง โดยไม่มีการตีความที่เกิดจากอคติหรือความคิดปรุงแต่ง การตื่นรู้นี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถบังคับให้เกิดขึ้นได้ แต่เป็นกระบวนการของการฝึกฝนและการปล่อยวาง เมื่อจิตใจสงบและมีสมาธิพอ เราจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงโดยปราศจากการตีความที่ผิดเพี้ยน องค์ประกอบของการตื่นรู้ การตื่นรู้ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญหลายประการได้แก่ หนึ่ง สติ การมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ช่วยให้เรารับรู้ถึงความคิด อารมณ์และปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่ถูกครอบงำ สอง ปัญญา การมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง ปัญญาเกิดขึ้นเมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์และการไม่มีตัวตนหรืออนัตตาของสิ่งต่างๆ สาม การปล่อยวาง เป็นกระบวนการของการไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ทั้งที่เป็นภายในและภายนอก เมื่อเราปล่อยวางได้ เราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความเบาสบาย สี่ ความกรุณา เมื่อเราตื่นรู้เราจะมีความกรุณาต่อตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนต่างเผชิญกับความทุกข์และการเปลี่ยนแปลง ทำไมการตื่นรู้จึงสำคัญ การตื่นรู้เป็นกระบวนการที่สำคัญเพราะมันช่วยให้เราเข้าถึงความสงบสุขภายใน และเสริมสร้างปัญญาในการดำเนินชีวิต ความตื่นรู้ทำให้เรามีความสามารถในการรับมือกับความทุกข์ได้ดีขึ้น เมื่อเรามองเห็นความไม่เที่ยงของชีวิต เราจะไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัวหรือความวิตกกังวล การปล่อยวางช่วยให้เราลดความเครียดและความกังวล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรารู้สึกเบาสบาย และมีความสุขมากขึ้น นอกจากนี้ การตื่นรู้ยังช่วยพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตและความทุกข์ของตัวเอง เราจะเริ่มเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูงหรือสังคมรอบตัว วิธีฝึกฝนเพื่อเข้าถึงการตื่นรู้ แม้ว่าการตื่นรู้จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่ก็มีวิธีการฝึกฝนที่สามารถช่วยเพิ่มโอกาสให้เราเข้าถึงสภาวะนี้ได้ การฝึกฝนเหล่านี้ เน้นที่การพัฒนาสติและปัญญา ซึ่งสามารถทำได้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การทำสมาธิ เป็นการฝึกจิตให้นิ่งและสงบ ซึ่งช่วยให้เราสังเกตเห็นความคิดและอารมณ์ของตัวเอง โดยไม่ถูกครอบงำ การทำสมาธิ ช่วยเพิ่มสติ และนำพาเราเข้าใกล้สภาวะการตื่นรู้มากขึ้น สอง การฝึกปฏิบัติสติในชีวิตประจำวัน นอกจากการทำสมาธิ เราสามารถฝึกสติได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกินการทำงานหรือการพูดคุย การตระหนักรู้ในทุกๆกิจกรรมจะช่วยเพิ่มความสงบ และความชัดเจนในการดำเนินชีวิต สาม การศึกษาและเข้าใจธรรมชาติของชีวิต การอ่านหนังสือธรรมะ หรือศึกษาคำสอนจากครูผู้รู้ ช่วยให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับความจริงของชีวิต สี่ การฝึกการปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับความคิด อารมณ์หรือสถานการณ์ภายนอก ทำให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยความวิตกกังวลหรือความกลัว ห้า การฝึกความกรุณาและเมตตา การเปิดใจและมีความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น จะทำให้จิตใจเรามีความสงบและสุขมากขึ้น การตื่นรู้เป็นกระบวนการที่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ มันไม่ใช่สภาวะที่เกิดขึ้นทันที แต่เป็นการพัฒนาความเข้าใจในชีวิตและจิตใจอย่างต่อเนื่อง การตื่นรู้ช่วยให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต ลดความทุกข์ และเพิ่มความสุขในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแต่จะทำให้เรามีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น แต่ยังทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นมากขึ้นด้วย